จะมาแบ่ง แบ่งปันครับแบ่งปันวัวเนาะ
ครับ
ครับวัวให้ให้คนที่สนใจครับผม
ครับผม
มีอยู่เยอะอยู่ครับมีอยู่มาสิบสิบเอ็ดตัว
ขายทั้งหมดเลย
ยกเลยครับก็คือใครสนใจหน่อยก็มาดูเนาะมาดู
เนื่องจากอะไรครับพี่
เนื่องจากไม่ค่อยสบายขา
อ๋อ
ขามันไม่ค่อยสบาย
ไม่ค่อยสบาย
ครับก็เลยอยากอยากขายออกก่อนหมอนรองกระดูกมันอักเสบ
อ๋อหมอนรองกระดูกอักเสบ
อ่าทำทำให้เราเดินเดินเห็นลำบาก
ครับ
ครับเลี้ยงก็ยากเนาะมันก็คนเดินไปไหนไม่ได้ครับก็ยากลำบาก
อ๋อครับผมอ่าไม่มีคนเลี้ยงต่อ
ก็เลยจะ ใช่ใช่ก็มีคนดูแลไม่ได้วัวมันก็จะผอมเนาะ
ครับนี่
ใช่ประมาณนั้นก็คือหาคนดูแลต่อ
อันนี้เป็นมาได้นานยังครับพี่
ประมาณเดือนหนึ่งครับ
ประมาณเดือนหนึ่ง
ครับผม
อืมนี่หนักเอาการนะผมไม่มีคนช่วยเลี้ยง
อ่า
สวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับผมสำหรับ เอฟ ซี ที่ติดตามผมตั้งแต่แรกๆนะครับผมเคยมาเจอพี่สรรแล้วนะครับผมครั้งหนึ่งนะครับเจ็บขานะพี่เนาะอาการเป็นไงบ้างครับพี่
ตอนนี้ก็หายแล้วครับก็
พี่สรรแนะนำตัวตรงไหนครับพี่
ครับสวัสดีครับผมว่าสันสันนุสันนะครับ อยู่บ้านยางเตี้ยหมู่สิบสองตำบลละแงงอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ครับผม
ช่วงประมาณเดือน ประมาณสิงหาเนาะ
ครับผมเก้าเดือนที่แล้วครับผม
ต้นต้นสิงหา เข้าเดือนที่แล้วป่วยครับป่วยพอดีเดินเดินไม่ได้
ครับ
ทีนี้ก็ไปหาหมอเนาะหมอก็บอกว่าไปไปตรวจไปอะไรแล้วแหละ ก็พบว่าเป็นเนื้องอกตรงตรงหลัง
ครับผม อืม ตอนนั้นพี่คิดว่าจะเลิกเลี้ยงวัวแล้ว
ใช่ตอนนั้นคิดว่าไม่ไหวแล้วน่าจะน่าจะไม่ไหวเนาะก็เลยว่าประกาศขายช่วงนั้นก็ได้ขายไปบ้างเป็นบางส่วนก็มี
ครับ ครับผม
พวกคนเลี้ยงวัวเข้ามาช่วยเนาะก็แบ่งๆไปหลายตัวอยู่ครับ
ครับผม
แต่นี้ก็เหลืออยู่มากก็ซื้อเข้ามาบ้างตอนนี้ก็มีบ้างก็ดีขึ้นตอนนี้ก็ดีขึ้นเยอะเลย
ตอนนี้ต้องคุยตรงๆว่าพี่ดูดีกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยนะ
ก็ก็คือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วแหละก็
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ก็คือหายแล้ว
ครับผม
แต่แต่ก็คือหมอก็นัดอยู่วันที่ยี่สิบสี่ก็จะไปตรวจอีกอีกว่ามันมันยังมีไหม
อ๋อ ตอนนี้คือหายดีแล้วใช่ไหมพี่
ก็เดินได้ปกติแล้วก็ปกติครับใช้ชีวิตปกติ
อ๋อครับผม ออกไปทับวัวอะไรปกติแล้วเดี๋ยวนี้
ได้ได้ปกติเลยเพราะไม่มีอาการอะไรแล้วก็คืออาการที่ชาขาเจ็บขาก็ไม่มีละ
ลงคลิปเสร็จพี่ต้องไปนอนโรงพยาบาลเลยลุกไม่ขึ้นเลย
ใช่ใช่อาทิตย์อาทิตย์หนึ่งหลังจากนั้นก็ก็ไปนอนโรงพยาบาล
โอ้
นอนโรงพยาบาลก็ก็คือเดินไม่ได้เลยหลังจากนั้นก็เดินไม่ได้เดือนหนึ่งประมาณเดือนหนึ่งก่อนก่อนจะได้ผ่า
ครับผม ครับ ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยนะผมที่มาช่วยซื้อวัวของพี่ครับผม
ต้องขอบคุณ เอฟซีด้วยที่มาช่วยซื้อครับช่วงนั้นช่วงนั้นวัวก็ยังว่าแหละ
ตอนนั้นล้มจริงๆนะพี่เนาะ
ล้มจริงๆครับต้องคือคือถ้าขายหมดก็คือขายเลยวันนั้นก็คือไม่คิดว่าจะ
ครับ
จะจะเป็นยังไงเนาะข้างหน้าเราก็ไม่รู้ไง
ครับ
ก็ต้องขายออกก่อนครับ
วัวมีกี่ตัวครับพี่ตอนนี้
ตอนนี้มีมีอยู่สิบครับตอนนี้ก็มีมีอาหารข้นบ้างแล้วก็มีหญ้ามีมีฟาง
ครับ
แต่ส่วนมากจะเป็นฟางมากกว่าเพราะว่าหญ้าข้างนอกมันก็มันก็ไม่ค่อยมีหรอกมันแรงหมดแล้ว
พี่สรรนี่ออกทับวัวตลอดเลยใช่ไหมครับ
ครับทับทับในเขตนี่แหละเขตอำเภอนี่นะครับ
อ๋อ
แล้วก็ต่างอำเภอบ้างเป็นสำโรงทาบบ้างศรีนรงค์บ้าง
พี่สรรฝากเบอร์ติดต่อไว้นะครับ
ศูนย์เก้าแปด หกห้าสองสองแปดเจ็ดสี่
ครับผมรบกวนพี่สรรพาดูวัวพี่สักหน่อยครับ
โอเคครับผม
อย่างตัวผู้นี่ออกทับไหม
อันนี้ ใช่ใช่ตัวนี้พ่อพันธุ์ครับ
ตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์
พ่อพันธุ์หลักของพ่อครับ
เป็นพ่อพันธุ์หลักของคอกเลย
ใช่ใช่
ตอนนั้นเขาเจ็บขาใช่ไหมพี่
ใช่ครับตัวนั้นเขาเจ็บขาเหมือนกับคน <laughs> เหมือนกับเจ้าของเลย
เหมือนกับเจ้าของเลยเจ้าของไปนอนโรงพยาบาล
ใช่วัววัวก็เจ็บขานอนอยู่บ้าน
วัวก็เจ็บขา โอ้ครับผม
ใช่อันนี้อันนี้ก็อันนี้สี่ปี
ครับ
วัวนี้
เขาดูไหมพี่
ไม่ดุครับตัวนี้เชื่อง
อ่าเดี๋ยวให้ดูนะผม
เชื่องเชื่อง
ค่าทับเท่าไหร่นะพี่ตัวนี้
ก็คือเริ่มตั้งแต่เจ็ดร้อยครับถึงพัน
อ๋ออยู่ที่ระยะทางใช่ไหม
อยู่ที่ระยะทางครับก็คือเจ็ดร้อยถ้ามาที่บ้านก็ห้าร้อย
อ๋อครับผม ใกล้ๆเจ็ดร้อย ถ้ามาทับที่บ้านห้าร้อย
ห้าร้อยครับ
อ๋อครับผม
ราคาราคาเกษตรกรเลยตัวนี้
ราคาเกษตรกรเลย
ครับคือเราเราไม่นี่เราบวกแค่ค่าน้ำมันครับ
ครับผมออกทับบ่อยไหมพี่
ก็เฉลี่ยไปก็วันละครั้ง
วันละครั้ง
เพราะมีสองตัวเพราะนี่แหละเลี้ยงวัวแล้วก็ทำนา
อืม เลี้ยงวัวอย่างเดียวเลย
ค้าขาย
ค้าขาย
ส่งไก่อะครับ
ส่งไก่ด้วย
ส่งไก่ไปเขมรแล้วนะ
อ๋อครับผมส่งไก่ไปเขมร
รับซื้อรับซื้อเหมือนกัน
อืม
รับซื้อไก่
อ่าเดี๋ยวให้ดูนะผมนี่พ่อพันธุ์ พอดีมีแม่ดูอยู่ฝั่งนู้นนะครับผมผมไม่ค่อยกล้าเดินเท่าไหร่
ไม่ค่อยดูเท่าไหร่ผมก็
<laughs> อ่า
ตัวนี้ก็ตัวนี้เพิ่งผสมครับวันที่ยี่สิบห้าที่ผ่านมา
ตัวนี้ผสมมาที่ยี่สิบห้า
ที่ผ่านมาเดือนที่แล้ว
ผสมพ่อไหนไปครับพี่
อันนี้นะครับผสมตัวนี้
ผสมพ่อนี้เลย
ใช่
อ่านี่ครับผม
วัวสาว
ขายไหมพี่ตัวนี้
ก็เปิดไว้อยู่นะครับถ้ามีใครสนใจ
ความสูงประมาณเท่าไหร่ครับพี่
น่าจะร้อยสี่สิบห้าบวกอยู่นะ
ร้อยสี่สิบห้าบวก
ครับถูก
อ่า เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
อันนี้เปิดไว้สามสิบแปดแล้วกันครับ
สามหมื่นแปดตัวใหญ่ๆเลย
ใหญ่ๆเลยครับตอนนี้ราคาวัวถูกนะก็เปิดตามตามราคาครับตามสภาพ
นี่นี่ เปิดตามราคา
ใช่อันนี้วัวสาววัวสาว
อ่า วัวสาวเลยครับผม
สองปี
วัวสาวสองปีนะครับผมเพิ่งผสมไปเนาะ
เพิ่งส่งไปได้ตั้งแต่ยี่สิบห้าเนาะก็ได้สิบกว่าวันแล้ว
ครับผม เดี๋ยวให้ดูพ่อพันธุ์ชัดๆนะครับผมเจ้าลายนะครับผมเลย ไม่รู้พี่ตั้งชื่อว่าอะไรนะ
ที่เจ้าเลาะ
<laughs> เจ้าเลาะใช่ไหม อ่า นี่ครับผมตัวจริงนี่ตัวใหญ่นะครับผม
ครับใหญ่ครับ
ผมคุยตรงๆว่าถ้าเขาเต็มเนี่ยจะบึกเลย
ก็คือมันเป็นวัวพ่อพันธุ์ผสมเราก็เลยไม่เน้นอ้วนเท่าไหร่
ไม่เน้นอ้วนเท่าไหร่เนาะไว้ทับเนาะง่ายๆเนาะพี่เนาะ
ครับครับถ้าอ้วนมากมันก็ขึ้นยาก
อ้วนมากขึ้นยากอีก
ใช่
นี่ประมาณนี้ก็โอเคแล้วครับผม อ่าโบดโบดเลยตัวนี้
บดบด
เขามีผลงานบ้างไหมครับพี่ตัวนี้
โอ้วันนี้มันได้ลูกมันได้เป็นร้อยแล้วครับ
ลูกได้เป็นร้อยแล้ว
ใช่ลูก
จ่ายลูกยังไงครับพี่แดงไหม
ครับจ่ายแดงครับใส่ขาวก็แดงครับตัวนี้ตัวนี้จ่ายใส่อะไรก็แดงครับ
โอ้ใส่อะไรก็แดง
ครับเพราะว่าใส่เล่ขาวก็แดง
ใส่เล่ขาวยังแดง
ครับแดงครับรับประกันความแดงอันนี้วัวเอฟครับ
โอ้ ลูกเขาไปไหนแล้วครับพี่
อยู่ข้างนอกครับ
อ๋อลูกไปเดินเล่นข้างนอกนะครับผมอ่าอาจจะผอมนิดหนึ่งเนาะพี่เนาะ
ครับลูกกินนมเยอะเลย
ผสมยังครับพี่
ไม่แน่ใจเพราะว่ามันอยู่ด้วยกันเนาะอะไรหรอกครับ
อ๋อ อันนี้เห็นพี่รื้อข้างหลังหมดเลยเมื่อก่อนจะมีที่ปล่อยอยู่นี้
ใช่ใช่ ก็รื้อรื้อก็คือเดี๋ยวนี่เสร็จก็ค่อยเดี๋ยวก็ทำมันค่อยค่อยปล่อย
ครับผม
ที่ถ่ายไปรอบที่แล้ว
อ๋อนี่ลูกเขา
ใช่
นี่นี่ครับผม
น่าจะเข้าประมาณสักสิบเอ็ดเดือนเนาะประมาณ
อ่าลูกตัวผู้นะครับผม ตัวนี้เป็นลูกชายพ่อไหนครับพี่
ไอ้ตัวนี้ครับ
อ๋อเป็นลูกตัวนี้เลย
ใช่
อู้ใจลูกไม่ธรรมดานะนี่
ถ่ายรูปสวยครับ
เดี๋ยวให้ดูพ่อพันธุ์นะครับผมอ่าเดี๋ยวผมเข้าไปดูนะครับ
เนี่ย
แม่นี่ขายไหม
อันนี้ก็เปิดอยู่สามหมื่นสอง
สามหมื่นสอง ผสมยังครับ
ผสมแล้วครับผสมได้ เนี่ยกำลังจะผ่านรอบอีกวันสองวันนี้ครับ
อ่าผมว่าตัวนี้มีร้อยห้าสิบนะครับนี่
ใช่ครับ
นี่ความสูงประมาณร้อยห้าสิบได้อยู่ครับผม อ่า ให้ดูเลยนะครับ
อันนี้
ลูกกี่ตัวแล้วครับพี่
ลูกตัวแรกครับแล้วก็แยกลูก
ลูกแรกเลย
ครับ ลูกตัวเมียตัวแรก
อ๋อลูกตัวเมียตัวแรก ครับผม
อันนี้ก็เพิ่งผ่านผ่านรอบอีกวันสองวันนี้นะครับเดี๋ยว
ผสมพ่อไหนสองตัวนี้
ผสมมันนี่ครับ
อ๋อผสมพ่อฝั่งนู้นนะครับผมจ่ายลูกแดงแน่นอนครับผมฝั่งนู้นนะครับผม
ครับ
อ่าเจ้าเลาะใช่ไหมพี่
เจ้าเนาะ
โอเค ท่านใดสนใจก็มาซื้อได้
อันนี้เชื่องครับ เชื่องอันนี้เชื่องรับประกันความเชื่องไม่สดไม่ดุไม่อะไรหรอก
รับประกันความเชื่องเลย
เชื่องเชื่อง
สามหมื่นห้า
สามหมื่นสองครับ
สามหมื่นสองโอเคเปิดไว้สามหมื่นสองนะครับผม
ราคาราคาตามตามนั่นแหละครับตามตลาดครับ
ราคาตามตลาดเลยนะพี่เนาะครับผม
ช่วงนี้วัวถูกก็ตอนนี้ครับ
สูงสูงถ้าผมคุยจริงๆพี่เมื่อก่อนราคาเท่าไหร่พี่
ก็กว่าสี่หมื่นกว่านะตัวนี้
สี่หมื่นกว่า
ใช่
ผมถามจริงๆว่าพี่ใจหายไหมเรื่องราคาวัว
ไม่นะครับมันก็ผมก็ว่ามันตามตามเนาะตามเศรษฐกิจเนาะ
ไม่ใช่ไหม นะ
คือจะจะจะถูกก็ผมว่ามันเป็นโอกาสมากกว่า
ครับผม
โอกาสที่ว่าใครอ่ะอยากจะเลี้ยงช่วงนี้
ครับ
ก็คือน่าน่าซื้อเก็บ เพราะว่ามันต้องขึ้นแน่ๆแหละ
ครับผม
แต่ว่าเราก็ไม่แน่ใจว่ามันจะขึ้นตอนไหนเนาะแต่ว่าคือปกติก็คือสี่หมื่นกว่าเนาะมันก็เลยอยู่สามหมื่นสามหมื่นนี่สามหมื่นนิดๆเนี้ยมันก็เป็นโอกาสที่เราจะซื้อเก็บใช่ไหมล่ะถ้าคนไหนที่พอจะมีมีทุนเนาะ
ครับ ครับ
ทีนี้ก็ก็คือมันมันลงทุนน้อยครับ
ครับผม
ไม่เหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนนี่คือถ้าจะซื้อวัวทีต้องสี่ห้าหมื่นอย่างเงี้ยมันลงทุนเยอะ
ครับ
ผมคิดว่าคนไหนที่ที่สนใจในการเลี้ยงวัวน่าจะซื้อเก็บช่วงนี้ครับ
นี่
อ่า
พี่สรรครับผมขอถามตรงๆว่าดีใจไหมพี่ที่กลับมาเลี้ยงวัวได้เหมือนเดิม
โอ้ดีใจครับเหมือนเหมือนเหมือนเกิดใหม่เลยเพราะว่าวันวันที่วันที่ให้ลงลงคลิปไปรอบแรกเนาะ
เหมือนเกิดใหม่เลย
แค่เจ็บขาแล้วหลังจากนั้นก็คือเดินไม่ได้เลยมันเป็นเหตุการณ์ที่เราไม่คาดคิดมากกว่า
ครับผม
จู่ๆเราก็เป็นหนักเลยไงเป็นแล้วเป็นหนักเลย
อ๋อ ครับ
ทีนี้ทีนี้ช่วงนี้เราก็ดีขึ้นเรื่อยๆตามตามระยะเวลา
ครับผม
ก็ถือว่ามันเป็นโชคของเรามากกว่าบางคนอ่ะคือเห็นวัวถูกก็ใจหายเนาะเหมือนเลี้ยงหมูแหละ
ครับ
เห็นวัวถูกโอ้วัวจะถูกแล้วเขาขายทิ้งอย่างเงี้ยแต่ผมว่ามันมันจริงๆว่าวัวถูกเดี๋ยวเราต้องซื้อเก็บมากกว่านะ
อืม ครับผม
ใช่เพราะว่าถ้าถูกเราต้องซื้อเก็บเพื่อการลงทุนเนาะแต่แล้วมันก็ขึ้นอ่ะ
ครับผม
เดี๋ยวมันก็แพงขึ้นครับเพราะว่า อย่างผมผมไม่ผมไม่ค่อยกระทบหรอกเพราะว่าผมเป็นคนชอบเลี้ยง
พี่เล่นวัวมากี่ปีแล้วครับพี่
สี่ปีนี้ครับ
สี่ปีอืม
ครับ แต่เป็นคนชอบเลี้ยงมากกว่า
ครับผมเป็นคนชอบเลี้ยงมากกว่า
แต่ชอบเลี้ยงเห็นวัวสวยๆไม่ได้
ครับ
ชอบซื้อชอบเลี้ยง
โอเค ตัวนี้นะครับผมสามหมื่นสองอ่า
ใช่นี่สวยครับ
ผสมผ่านรอบนะครับผม
ผ่านรอบอีกสองสามวันก็ผ่านแล้วครับ
หาอีกสองสามวันก็ผ่าน โอเค ความสูงร้อยห้าสิบได้ไหมพี่
น่าจะสูสีครับ
น่าจะสูสีเนาะ
สี่สี่สิบห้าบวกแหละครับ
ครับผม โอเคครับผม นี่
อันนี้ตัว
พี่สารจูงออกมาให้ดูเลยนะครับผม
ใช่อันนี้ก็คือรับผสมเหมือนกันครับรับผสม
รับผสมเหมือนกัน
ครับราคาก็นั่นแหละห้าร้อยเจ็ดร้อยพันไม่เกินพันหนึ่งครับบริเวณอำเภอศรีขอน
ห้าร้อยเจ็ดร้อยพัน ไม่เกินพันหนึ่งแน่นอน
ไม่เกินพันหนึ่งครับตามระยะทาง
อ่า เดี๋ยวให้ดูนะครับผม
เข้าสามปีสองเดือน
เขาอาจจะตื่นผมนิดนึงนะครับผม
เป็นวัวที่เชื่องอยู่นะตัวนี้เป็นวัวที่เชื่องเป็นของ ซี วาย ครับเก้าหก
อ๋อ เป็นลูกของซีวาย
ใช่
อ๋อ ผมจำได้แล้วตอนนั้นมาเขายังเล็กๆอยู่เลย
ใช่ ใช่ตอนนั้นยังเป็นวัววัวมีตอนนี้หนาแล้วครับ
โอ้ ตอนนี้หนาแล้วทับได้แล้วนะครับผม
เริ่มดูดีแล้วเริ่ม
ครับ อ่า อันนี้ลูกเขาเลยนะครับผมนี่ อ่า ดูการจ่ายลูกนะครับผม ท่านใดอยากผสมอยู่ในเขตอำเภอศรีขอนะครับผม โทรมาสอบถามพี่สันได้นะครับผม ราคาเนี่ยไม่เกินพันหนึ่ง
ครับราคาคุยกันได้ครับมันดูที่ว่าอยู่ตรงไหนเนาะ
ครับ
นะครับเราก็คุยกันได้ราคาเกษตรกรครับ
อ่า ราคาเกษตรกร
ใช่
นี่ มีชื่อไหมพี่ตัวนี้
อันนี้คือซูโม่ครับ
เจ้าซูโม่
ใช่ซูโม่
อ่า ลูก ซีวาย ศูนย์เก้าหก นะครับผม
ใช่ใช่คือซูโม่
อ่า ดูหน้าตานะครับผม เหมือนพ่อเลย
ตารอครับ
ครับ อ่า ความสูงร้อยสี่สิบบวกแล้วพี่เนาะ
ได้ได้สี่สิบห้าบวกอยู่
สี่สิบห้าบวกครับผม เฮ้ โอเคครับผม อ่า พ่อพันธุ์หล่อๆนะครับผมของพี่สัน
อันนี้รออยู่อันนี้น่ารอเปิดไว้ สองหมื่นแล้วกันครับ
ตัวนี้เปิดไว้สองหมื่น
ครับ
พ่อพันธุ์คุมฝูง
ได้สวยๆสี
อ่า
จัด
สวยๆสีแดงๆ อ่า เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้นะครับผม แสงจ้ามากครับผมช่วงนี้ นี่นี่นี่ครับผม
แดงเข้มครับรับประกัน
อันนี้คือพ่อลูกเลยนะครับผม
พ่อลูกเลย
อ่า นี่ครับผม ตัวนี้เป็นลูกหลอดใช่ไหมพี่
ใช่อันนี้เป็นลูกหลอด
อ่า เดี๋ยวผมให้ดูฝั่งนี้นะครับผม
ใช่หนาครับตัวนี้หนามากเลย
หนาหนาครับ อ่า
คือถ้าแต่ก่อนก็หกเจ็ดหมื่นนะตัวนี้
เมื่อก่อนในหกเจ็ดหมื่นใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ถ้าถ้าขนาดนี้นะเนื้อหนังขนาดนี้
ความสูงเท่าไหร่ครับพี่
นี่อาจจะสี่สิบบวกอยู่ครับ
ร้อยสี่สิบบวกนะครับพี่เนาะ
ครับแต่ว่าได้ได้ความลึกความหนาตัวนี้
อ่า ครับผม ผสมเจ้าเลาะไว้นะครับผม จ่ายลูกแดงทุกตัวนะครับเจ้าเลาะ
ใช่
อ่า ความสูงก็ประมาณร้อยสี่สิบบวกนะครับ อันนี้เป็นท้องแรกเลยใช่ไหมพี่
ท้องแรกครับสาวท้องแรก
เป็นสาวท้องแรกเลยนะครับผม
วัวอยู่ว่าจะประมาณยี่สิบสี่ยี่สิบห้าเดือนเพราะว่าฟันฟันคู่เดียว
ครับผม
สองปีนี่
เนื้อหนังดีเนาะพี่เนาะ
ครับดีมาก
อ่า เนื้อหนังดีนะครับ
ตัวนี้เนื้อหนังดี
ครับ โอเค รับประกันท้องไหมพี่ตัวนี้
รับประกันครับผม
รับประกันท้องสามเดือน
ประกันท้องเลยแหละสามเดือนสี่เดือนนี่แหละประมาณนั้นเพราะว่ามันมาก่อนก่อนปีใหม่เนาะ
ครับ เปิดไว้ที่
สี่สิบห้า
สี่สิบห้าโอเคครับผม
แล้วก็วัวสาวเหมือนกันวัว
แม่ขาววัวสาวอู้ใหญ่มากตัวนี้
ครับแต่ว่ามันเขา
ร้อยห้าสิบบวกไป
ได้ได้ตัวนี้สูงมากร้อยห้าสิบบวกเลยตัวนี้
ครับ
เชื่องครับตัวนี้เชื่องเป็นวัวที่เชื่อง
ผสมมายังครับพี่
มันผสมเองกันในข้อนี่แต่มันแต่ประมาณวันสองวันก็น่าจะจะครบรอบแล้วครับเพราะว่าตอนเรามาก็คือขังรวมเนาะ
ครับ
ครับน่าจะผสมผสมไม่นู่นนะครับไอ้ซูโม่
อ๋อผสมจากซูโม่
ใช่
อ่า
ครับเชื่องตัวนี้เชื่อง
เชื่องครับ โอ้ยสูงมากเลย
ใครชอบวัวแบบนี้เนี่ยครับตัวนี้ชอบ
ครับผมทรงสง่านะพี่เนาะตัวนี้
ใช่สง่าสวย เนื้อหนังดีครับตัวนี้เชื่อง
อ่า ครับ
ใครชอบคือตัวนี้น่าเก็บเพราะว่าหนึ่งก็คือโครงสร้างมันได้เนาะ
ครับ
คนไหนชอบเล่อะ
อ่า
อย่างเงี้ยสวยแล้วก็
เปิดไว้เท่าไหร่ครับพี่ตัวนี้
อันนี้เปิดไว้สามหมื่นห้าครับราคา
ตัวนี้เปิดไว้สามหมื่นห้านะครับผม
ใช่
อ่า
คือขายเนื้อก็ไม่ขาดทุนนะ
ราคานี้ยังไม่ประกันท้องนะพี่เนาะ
ยังยังครับเพิ่งเพิ่งสมมาไม่แน่ใจเหมือนกัน
ครับผมแต่ตัวจริงตัวใหญ่นะผมต้องบอกอย่างนี้
ใหญ่มากครับสูงมาก
อ่าสูงมาก นี่นี่ครับผมดูการยืนครับผม
สวย
แล้วฝั่งนู้นล่ะพี่ขายไหม
แต่มันไอซี่โครงมันไม่สวยครับ
อ๋อซี่โครงไม่ค่อยสวย
เรียกลูกครับลูกขายไปแล้ว
อันนี้เป็นวัวแยกลูก
ใช่ลูกตัวผู้เป็นวัวลูกแรกเหมือนกัน
ครับ
ครับ
พี่บอกว่าอะไรเป็นซี่โครงสุด
ซี่โครงซี่โครงข้างขวาไม่ไม่ไม่เต็มข้างหนึ่งครับ
อ่าเดี๋ยวผมให้ดูนะครับผมอ่าเดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ก่อน
ตำหนิมีแค่นั้นครับตรง คือตำหนิเขามีแค่นั้นไม่มีอะไร
ตำหนิคือซี่โครงสุด
ซี่โครงมันไม่เต็มข้างหนึ่งครับ
นี่นี่ครับผมนี่
เห็น ครับ
ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับการจ่ายลูกนะครับผมต้องบอกอย่างนี้นะครับผม
ไม่มี แต่ลูกสวยครับ ให้ลูกดี
อ่า
เชื่อง
ลูกกี่ตัวแล้วครับ
ลูกตัวแรกครับ
ลูกแรกเลยด้วย
ใช่
เพิ่งแยกลูกไปนะครับผม
เพิ่งแยกลูกไป
เปิดไว้เท่าไหร่ครับพี่ตัวนี้
สิบห้า
หมื่นห้า
เหมือนห้า
อ่าหมื่นห้านะครับผม
วัวราคาเพิ่นๆครับ
วัวราคามินิมินิ
อ่าราคาอย่างนี้ราคา
ความสูงร้อยยี่สิบบวกได้เนาะ
ได้ได้ครับร้อยยี่สิบบวกร้อยยี่สิบห้าน่าจะได้
ครับผม โอเครายละเอียดก็ประมาณนี้นะครับผมความสูงร้อยยี่สิบบวกนะครับผมลูกแรกนะครับผมเพิ่งแยกลูกมา
ลูก
เปิดไว้หนึ่งหมื่นห้าพันบาท
ใช่
อ่า อ่าดูนมนะครับผมเพิ่งแยกลูกไปเลย
ตำหนิไม่มีมีแค่นั้นแหละครับซี่โครงอย่างเดียว
ตำหนิคือซี่โครงสุด
ซี่โครงมันไม่สวยข้างนึง
ครับผม
แต่ว่าไม่ดุไม่อะไรครับเชื่อง
ครับผม โอเคครับพี่ ประมาณนี้นะพี่น้องวันนี้
ประมาณนี้ครับผม
อ่า
ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่มาโทรมาเนาะ
ครับ
บางคนก็โทรมาให้กำลังใจครับบางคนก็โทรมาถามเรื่องวัวนี่แหละ
ครับผม
ก็เขาก็ให้กำลังใจว่าเออเป็นไงสู้ๆเนาะอะไรประมาณนั้นก็ขอบคุณมากๆครับผมที่
อ่า
ให้กำลังใจแล้วก็ช่วยซื้อวัวในช่วงนั้นเนาะ ก็คือก็ขอบคุณทุกคนแหละ ครับที่เขาก็โทรมาถามแหละว่าเออเป็นยังไงบ้างหายหรือยังบางคนก็โทรมาประมาณนั้น
อ่า ครับผม
ครับก็โทรมาเรียก
ผมก็ขาดการติดต่อไปจากพี่นานเหมือนกัน
ก็คือโทรศัพท์มันหายครับ
<laughs> อ๋อโทรศัพท์หาย
โทรศัพท์หาย หายแล้วก็มันก็คือพวกพวก
อืม
Facebook พวก
หายหมดเลย
ไลน์ก็หาย
อ๋อครับผม
ก็คือครับพอเลยไปยังไม่ได้อันนี้ก็คือแล้วอีกอย่างก็ช่วงนั้นมันค่อยสบายก็คือไม่ค่อยได้อันนี้
ครับผม
แต่ก็ดีขึ้นแล้วแหละตั้งแต่ ปีใหม่มานี่ก็ก็ก็ใช้ชีวิตปกติครับ
อ๋อ
ก็คือดีทุกอย่างเลยแหละก็ก็คือถามว่าร่างกายเป็นไงก็ก็เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แหละ
ครับ
ก็ดีครับดีครับ
อ่า ผมก็ดีใจด้วยนะผมที่พี่กลับมาได้นะ
ครับผม
มาเลี้ยงวัวได้เหมือนเดิมนะครับผม
ใช่ ก็เลี้ยงวัวก็ก็เลี้ยงปกติที่นี่ก็เลี้ยงครับก็มีแต่เพิ่มจำนวนเรื่อยๆ
ครับ
ครับใครสนใจก็แบ่งได้ครับมาดูได้มาได้ปกติ
โอเค
คือ
ขอบคุณครับ
ครับ